สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอน้ำหนาวค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็จะพามาเที่ยวที่น้ำหนาวกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่เรามากันบ่อย น่าจะ มากๆอีกหนึ่งที่นะคะ เพราะว่า ใกล้ๆกันกับบ้านของคุณสามีนะคะที่อยู่ที่ชัยภูมิเนาะ เวลามาก็จะมาหาที่พักผ่อนอยู่แถวที่น้ำหนาวด้วย แต่ปกติเราจะไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ ก็เคยมีรีวิวไปแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยอยากจะเปลี่ยนที่กันดูบ้างนะคะ จริงที่น้ำหนาวเนี่ยเขาก็มีที่เที่ยวอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ไปนอนที่อุทยานอย่างเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปไหนกันบ้าง แล้วบางที่นี่แบบว่าโอ้โห มหัศจรรย์แห่งธรรมชาติทีเดียวนะคะ ไปติดตามกันค่ะ
ทริปนี้เป็นการออกต่างจังหวัดครั้งแรกในรอบปีเลยค่ะ หลังจากมีเจ้าโควิดนะคะ ไปมาตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนปี หกสี่ แล้วค่ะ ผ่านมาหลายเดือนกว่าจะได้ลงคลิปนะคะ ก็เชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็คงจะท่องเที่ยวกันทั่วประเทศกันแล้ว เพียงแต่ต้องฉีดวัคซีน สอง เข็มนะคะ หรือว่ามีผลตรวจ เอ ที เค เราก็สามารถจะไปกันได้แล้วนะคะ เที่ยวกันแบบ New Normal ระมัดระวังกันด้วยค่ะ ทางขึ้นตัวอำเภอน้ำหนาวนะคะ ก็จะค่อนข้างชันแบบนี้นะคะ แต่ก็จะเป็นช่วงแรกเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เข้าตัวชุมชนแล้วก็จะเป็นทางราบแล้วนะคะ ที่แรกที่เราจะไปวันนี้คือแคนยอนน้ำหนาวค่ะ สามารถเข้าได้สองทาง จะเป็นที่วัดโคกมนก็ได้ วันนี้เรามาทางบ้านไร่ผาหมอกนะคะ ทางเข้าจะดูทุลักทุเลกันนิดนึงนะคะ
มีทุเรียนด้วยค่ะ
ประมาณสัก ห้าร้อย เมตรได้เนาะ แต่ว่าหลังจากที่เราไปเนี่ยเห็นเขาทำถนนใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าไปช่วงนี้น่าจะทางดีกว่านี้แล้วละค่ะ ที่นี่ก็จะมีบริการกางเต็นท์ด้วยนะคะ แล้วก็มีบ้านพักหลังใหญ่อยู่หนึ่งหลังค่ะ ส่วนถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้กางเต็นท์ก็สามารถจะเข้ามาชมได้เช่นกันนะคะ ติดต่อค่าเข้าชมนะคะ เพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นต่อคนค่ะ บริเวณแคนยอนน้ำหนาวนี่จะเป็นเวิ้งหน้าผาหินชันนะคะ กว้างแทบจะเป็นครึ่งวงกลมขนาดใหญ่เลยค่ะ ก็จะมีหุบเหวข้างล่างสูงกว่า สามร้อย เมตร เป็นแผ่นดินที่ถูกยกตัวสูงขึ้นนะคะ จากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกค่ะ มาที่นี่นี่ mam รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆเลยกับธรรมชาตินะคะ ที่สามารถจะสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ออกมานะคะ ที่มีนะน้ำตกออกมาจากหน้าผา นี่ถ้าเป็น เอ่อน้ำตกที่ใหญ่กว่านี้นี่คงจะตื่นตาตื่นใจกว่านี้เนาะ ก็บอกว่าถ้าช่วงฝนตกเยอะๆมันก็จะเยอะกว่านี้อยู่นะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็น้ำก็อาจจะแห้งกันไปได้เหมือนกัน แต่เพียงแค่เวิ้งตรงนี้ที่เป็นหน้าผาเนี่ยมันก็ดูตื่นตาตื่นใจแล้วล่ะค่ะ บางช่วงนะคะก็จะมีหมอกลอยอยู่ตรงนี้นะคะ แต่วันที่ mam มานี่ไม่มีนะคะ แค่นี้ก็สวยงามค่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นมาถ่ายรูปกันแบบสวยๆเก๋ๆนะคะ กับวิวสวยๆกันได้เลยค่ะ ลานกางเต็นท์นะคะ ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันที่แหม่มมานี่เป็นวันธรรมดานะคะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ยังเป็นช่วงเรียกว่าต้นๆซีซั่นอยู่ด้วยนะคะ ตรงด้านหน้านี่เขามีปลูกทุเรียนไว้ด้วยนะคะ เห็นว่าสี่ปีแล้วนะคะ กำลังโตเลยค่ะ เราจะไปที่น้ำตกตาดใหญ่กันต่อนะคะ ออกมาจากไร่ผาหมอกเลี้ยวขวานะคะ เห็นป้ายเนี่ยบอกว่า เก้าร้อย เมตรค่ะ แต่จริงๆแล้วนี่ไกลกว่านั้นอยู่ แต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ คือที่เที่ยวที่น้ำหนาวเนี่ยเขาก็จะดีตรงที่ที่เที่ยวแต่ละที่นั้นไม่ไกลกันมากค่ะ น้ำตกตาดใหญ่ น้ำตกทิดมีจะไปทางเดียวกันนะคะ มีป้ายบอกไปตลอดทางนะคะ ก็ไปตามป้ายได้เลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ no โอ้ no ทำไมเหลือแคบแค่นี้ตรงเนี้ย
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เบาเบา ตาดใหญ่ขวาทิศนี้ตรงไป ไปตาดใหญ่ก่อนละกัน
เจอแต่ไร่ข้าวโพดค่ะ ดูทางตามถนนนะคะ ดูวิวแล้วเนี่ยมันไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ คือปกติเวลาไปน้ำตกเนี่ย มันก็ต้องไปภูเขาเนาะ แต่ว่าเนี่ยมันมันดูเหมือนเป็นทางราบทางเรียบนะคะ ยังดูไม่น่าจะถึงเลย แต่อยู่ดีๆก็ถึงซะงั้นค่ะ เพราะว่าเหมือนเราอยู่บนเขาอยู่แล้วนะคะ น้ำตกเนี่ยคือต้องลงไปอะค่ะ ที่เนี่ยนะคะ
เข้ามาก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ ทางลงค่ะไปทางนี้ เดินลงมานิดเดียวก็เจอแล้วค่ะ
สำหรับคืนนี้เราพักที่บ้านพฤกษานะคะ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวมีรีวิวแยกไว้ให้นะคะ ที่นี่จะไม่ได้วิวภูเขานะคะ แต่ก็มีวิวสวยๆ แล้วก็บรรยากาศดีนะคะ ร่มรื่นเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะคะ ก็ถ้าหากว่าไม่ได้เน้นวิวมากนะคะ ราคาย่อมเยาวก็แนะนำมาที่นี่นะคะกับ
พฤกษาวิวโฮมสเตย์ค่ะ
ส่วนวิวสวยๆนะคะ เราก็ไปหาเอาจากที่รีสอร์ทอื่นนะคะ นี่มาที่บ้านไร่ไออุ่นนะคะ ก็จะมีวิวสวยๆให้ได้ถ่ายรูปกันค่ะ จริงๆตั้งใจจะมาทานอาหารเช้านะคะ เห็นเขามีร้านอาหารอยู่ แต่ว่าเปิด สิบโมงค่ะ เรามาเช้าเกินไปนะคะ ก็เลยถ่ายรูปไปก่อนกันแล้วกันนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีที่พักหลากหลายรูปแบบนะคะ ใครสนใจก็สามารถจะติดต่อสอบถามกันได้นะคะวิวสวยๆกับวิวภูเขาแบบนี้กันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโดมนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ
อันนี้คือที่ผาคิงคองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่ห้ามพลาดค่ะ
มีขายของกันด้วยนะคะ แต่น่าจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ แหม่มมาวันธรรมดานะคะ ก็เลยไม่เจอการขายของค่ะ ผาคิงคองนี่อยู่ริมถนนเลยนะคะ ใกล้ๆแถว ถ้ามาขามาก็คือมาแป๊บเดียวก็จะถึงตรงนี้แล้วนะคะ ยังไงก็แวะมาถ่ายรูปกันได้กับวิวสวยๆกันได้เลยนะคะ ก็เป็นทริปสั้นๆนะคะที่น้ำหนาวค่ะ มีโอกาสไว้จะแวะมาใหม่นะคะ ยังมีอีกหลายที่เลยนะที่เรายังไม่ได้ไปนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ